เป็นคู่ของและน้องคนได้ไหม ช่วยตอบ ให้ชื่นใจจะได้หาเงินทองไปแต่งงาน
ได้ฟังคำรำร้องกึกและก้องในหัวใจ ลีลาคารมลื่นไหลสมเสียงสดใสร่ำไรเรียกร้องสาวบ้านนาสะดุดตาหรือจะมาจับจองนั่งตรึก นอนตรองพี่ชายไม้ปองและกลัวต้องเววา ฉันและดังกะข้าพริก อย่าลองหยิกวางยา ดำดูดีหรือพี่จ๋าบ้านนอกของนาหรือจะมาเยื่อใย ฐานะก็ยากจน ขาดคนน่ารักจริงเหมาะใจ หนาวนอกร้อนในบนคนรู้ใจและไม่มีไม่มี รูปประทำนามประทำเกรดดำดำเยอะยำยี ไม่มีใครขาดสีเห็นใจหน่อยสิและถ้ามีเมตตา ฉันไม่ขัดใจ หากชายไหนคิดจะนำพา สาวบ้านนอกขอกนาใครๆเขาว่าเหมือนกิ้งก่าขาพริก พ่อหน้ามนคนปากหวานอย่าได้อาจทำกุ๊กกิ๊ก แน่ฉันและดังกาขาพริกเจ้าไปปิดวิกหรือเจ้าถวายวัดแน่ทรงกะใส เปิดใจฮะนะไม่ต้องผูกมัด เว้าซื่อๆอย่ารวบลัดไม่กลัวมากัดนะกลัวมาหยอกไก่
ปรบมือดังๆให้กับพี่รักนักรำหน่อยจ้าหมดรอบหมดรอบ สมมติตอนนี้แม่ปวดท้อง สมัยแต่ก่อนคลอดหมอตำแย
ค่ะ
สมัยสมัยนี้แน่ๆคลอดโรงพยาบาล
คอดง่าย
เอาอดีตมาเป็นปัจจุบันวันนี้ ไม่มัวรอช้ารีบเร็วรัดตัดสินใจมุ่งหน้าไปรับเอาแม่หมอตำแย
ค่ะ
เออ พากันไปเออไม่รังรอเออ เอไปตามหมอตำแยเออพากันไป เอ้า รีบเร็วรัดตัดสินใจไปรับเอาแม่หมอตำแยมาทำคลอดอนุรักษ์ประเพณีพิธีทำขวัญเข้าไว้ทั้งบทกลบทร้องแต่ละขั้นตอนนั้นเราไม่ได้ละทิ้ง หยิบยกเอาสมัยใหม่เข้ามาผสมมีเครื่องเล่นเครื่องประกอบมีบทเพลงเข้ามาสนุกสนานร้องในระหว่างขั้นตอนพิธี นะครับเพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยแต่ก็ไม่ทิ้งของเก่าโบราณโบราณคนแก่คนเก่าโขนขู่ผู้เฒ่าแต่งกล่าวไว้ ช่วงตอนนี้มาถึงบ้านยายหมอตำแย หยุดยืนอยู่ที่หน้าบ้าน
ยาย
เดี๋ยวอีหนูเองอย่าเพิ่งเรียกยายกูกำลังยกหง
<laughs> กำลังดื่มเลยไงยาย
นี่แหละเขาเรียกนกยกหง หรือนกหกหยง หรือนกหงหยก
ไม่รู้ ไม่รู้นะยาย
อันนี้เขาเรียกนกยกหง เออมีอะไรแล้วลูกเอ้ย
ยายจ๋า
หา
ยังนะยังไม่คลอดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งดิแกไปหมอบทั้งอื่นก่อนเขากำลังมาตาม
ยังไม่ถึงบ้านนะ
ยังไม่ถึงบ้านแกอย่าพึ่งกล่อมท้องนะเดี๋ยวผิดขั้นตอน
เออ เออ
เออ
ยาย
อะไรแล้วลูกเอ้ย
พอดีแม่อะ
แม่เป็นยังไง
ปวดท้องจ้ะยายจ๋า
ปวดท้องทรมานแย่ที่ลูกเอ้ย
จะคลอดแล้วยาย
ปวดท้องจะคลอดลูก
จ้ะยายจ๋า
เอาอย่ามัวรอช้าเดี๋ยวยายไปเตรียมหยุกเตรียมยาประเดี๋ยวเดี๋ยวยารูยาขัดยากวาดบรรจบยาเหลืองมีครบยาเขียวแก้ไขแก้ร้อนดีนาทีจากนารายยาเย็นมากมายยายายมาถึง
ยายเยอะยาย
ปวดท้องว่ะ ไปไปไปพายายไปลูก
จ้ะยายจ๋า
เออเอ้ยยกน้ำใหญ่เร็วนุ่นเป็นไงวะ
สงสัยคอจะแห้ง
และฉลาดกินด้วยนะน่ะ
อ่า
ถ้ายกเพียวไม่ตามน้ำเอาเฮอะยังไงก็ล่วงไม่เกินเที่ยงเนี้ย
เออ
เออเอ้ยพายายไปเออเอ้ยอย่ารั้งรอเอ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 อไปทำคลอดที่ร้านชายเออเออไปลูกเอ้ยพายายไป
ตามมาเลยนะยายนะ
สมมติตอนนี้ ฝ่ายข้างคุณพ่อ ก็ไม่มัวรอช้ามารับเอาแม่หมอตำแย เอาอดีตมาเป็นปัจจุบัน ในพิธีทำขวัญอนุรักษ์เข้าไว้บทร้องบทกลอนแต่ละแหล่นั้นโขนขู่ผู้เราแต่งกล่าวเข้าไว้ เพื่อสืบสานอนุรักษ์ประเพณีพิธีทำขวัญไว้สืบนานเท่านานให้ลูกหลานไว้เป็นตำรา เออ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 เอ้ยฝ่ายยายหมอตำแยนะก็ว่าแก่งำเบิกกินหมากปากเรือหน้าเรื่อมใจ เสียงแม่ร้องคางอยู่ที่กลางบ้านยายแกก็รีบมีไม้เท้าไหมแล้ว อันนี้ ให้ยืมแต่อย่าขโมยนะ ให้ยืมไม่ยืม อ่ะเดี๋ยวเอาค่าเช่ามาร้อยหนึ่ง เอาค่าเช่ามาร้อยหนึ่ง ค่าเช่า หมอดำแดนะก็ว่าแก่งำเมื่อกินหมากปังเรื่องหน้าเรื่อมใจ เสียงแม่ร้องคางอยู่ที่กลางบ้านยายแกก็รีบรนดานเหยียบหัวก็ได้ไปหยิบเอาขาหมาก็นึกว่าดู
ยาย
ฮะ
ดูดีๆนะ
ตาไม่ค่อยดี
หมดจะเด้งหน้าเด้งหลังอะเธอ
เออพะวาพวังกูกลัวผ้าถุงหลุดไม่ใช่อะไรอะ เฮ้เอาหยิบเอาขาหมากูนึกว่าโดนปืนนะรีบใจคนอื่นนะให้ไปก่อไฟไอ้ยายเองชำนาญนักเรื่องการรอดไม่เคยปล่อยให้เด็กรอดนั่นเลยกันฮะ
ยาย วันนี้เอาให้รอดปลอดภัยนะ
ไม่ค้างทองนาน
คุณแม่อุตส่าห์หามานะยายนะ
เอ
เฮ้
ไอ้ก็จะเป็นหมอดีก็ต้องมีครูนี่ท่านเจ้าภาพเขาจะรู้อยู่แก่ใจได้ดอกไม้ถูกเทียนนะใจผัดเอาเหรียญนั้นเดือดได้ขาถึงนะของมึงเพิกนะเพราะบรรจงใหม่เอาเหรียญเก็บดีเด็กก็อย่าไปหยิบมาเอาแบ่งร้อยดีกว่าแต่แล้วมันแบ่งกันง่ายเฮ้อเอาหยิบพันนะก็มาจัดแจงนะเปิดขวดกระทิงแดงนะว่าอีครูใหญ่นะเออคาถาน้ำมนต์ หยิบขวดเหล้าแดงยกกันหยอก
เออ
เอาเอายกเหล้าขูซะหน่อยเออเอาอึ๊บ เอาน้ำเย็นๆตามสักนิดหนึ่งไม่งั้นก็โซดาให้มันไปเดือดในท้องอ่ะ
ถามจริงๆเถอะนะ
ทำไมเยอะ
ตอนแม่สายสุนีแกปวดท้องแกกระดกอย่างนี้ไหม
ไม่ใช่หรอก
ฮะ
เฮ้อ
อันนี้สมมุติไง
เพิ่งมากินเป็นมาตอนไปอยู่เยอรมันมันหนาว เออเอาเอเออเอาหยิบขวดเหล้าแดงยกยกใหญ่ เออเอาหยิบพันแล้วเข้ามาจัดแจงแล้วเปิดขวดเหล้าแดงว่าขวดใหญ่ใหญ่เออ น้ำมนต์นี่ก็ต้องเสกองค์การเสกองคุริมานยายเรียนไว้ยะโดหังปัจจิเนยะยายานิชติยาทาโตโผล่มาไวๆเอาพญานกออกไปบอกนกกานามเด็กน้อยขวางพระที่ทำก็ยังไงเอาพอเด็กน้ำมนต์ก็ดิบไปขนยาเอาเก็บมาจากป่าเด็กก็สมุนไพรและโดนใบระกาดยาตีนเป็ดจะถึงมาบอระเพชรเด็กก็มาโขกใจและโดนโดกดีปีดีหอดีก็ระโดนต้นเขาเย็นเหนือเราเด็กเขาเย็นได้กระดูกว่ากระดูกพันบัดบัวบกและแห่งบกกระทุกลุกเอามาโขกใจทั้งใบกะเพราและโขระพาเตรียมกันในพร้อมพริกกระเทียมหัวหอมข่าต้นตะไคร้แง่งขิงแง่งข่าละน้ำปลาโอ้พกยาดมด้วยนะ
เออไม่ธรรมดา
แสดงว่ารู้ชะตาชีวิตตัวเองแล้วละ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เตรียมยาลมไว้ให้ดีกันละกันหลังออกจากโบสถ์รู้เรื่อง <laughs> เฮ้ อาทิตย์ยาชาไปปรุงยาเร็วไว้จะทำคอดหลานชายแม่เรารอเออ ป่ายายหมอตำแยมาถึงบ้าน ไต่สวนทวนถามว่าเป็นยังไงบ้างเราอีหนูเอ้ย
มุดเลยเหรอยาย
นะ
มุดเข้าไปเลยเหรอ
โอ้โหถึงกับมุดเข้าไปหาไปดูเหรอไปตรวจสอบสภาวะว่าจะคลอดยากหรือคลอดง่าย
ทำถึงดีจังเลยเนี่ย
โอ้โหเนี่ยทำถึงไม่ต้องห่วงหรอก เอาเอาสมมติสมมติว่าตอนนี้ แม่นะแกปวดท้อง หมอตำแยแกก็ถึงเนื้อถึงตัวแกเป็นห่วง
อ่า
เอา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  เดี๋ยวจะคลอดแล้วนะ
ขอดเลยนะ
ยายหมอตำแยคอยกล่อมท้องให้ดีกันแล้วกัน
เออ
บันดาลดลละดงให้ แม่ใจ ชื่น หายใจเข้าลึกๆติดร้องเข้าสิ ผลปวดท้องทำไมมานอนยิ้มอย่างนั้นล่ะ ลมเย็นละลื่นกำมัชวาดก็ผ่าพัน ดังฉุดชากออกจากป่าพนาวัน หายใจเขาลึกๆเอ้าอึ๊บ เอาโอยเขาเตจันจิลาโอยเขา
หมอจะดูเขา
เออ
มุดนะ
แล้วก็จะไปดูเขาที่ไม่รู้ พลันว่าได้เวลาการเจ้ากุมารงามพอดก็จึงได้